มันเอาจริงครับไอ้บวก10นี่ของจริงแล้วแย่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 แล้ว10ไปน้อง เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLAS ไลฟ์และวันนี้เราอยู่ในเกม ROO ใครยังไม่ได้โค้ดเบต้าโง่ เฮ้ยไม่ได้พูดนานรู้สึกตื่นเต้นจริงๆนะครับผมต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมเริ่มกระดากลูกตาผมแล้วเขาบอกว่าเราต้องบวก16ชิ้นครับถึงจะทำให้ลูกตาของเราเนี่ยเบิ่งชัดและสดใสนี่เอฟเฟกต์ก็คือ Orbi P damage เปอร์เซ็นต์ M damage เปอร์เซ็นต์ max เลือดนะครับเพราะฉะนั้นเราใส่แบบนี้มันคัน ไปตีบวกกันดีกว่าบวก10ให้หมดทุกชิ้นแล้วมาดูกันว่าจะมันขนาดไหนบอกเลยว่าต้องตึงสุดๆไปเลยส่วนด่าน เมืองที่ผมชอบตีก็คือแปรยอดเมืองที่ผมเคยโดนหลอกก๊าซนี่แหละครับผมเมืองนี้แหละตีมันสุดละ Let's go boy ปลาย่อนบ้านเรา ลากรออยู่ อ๋อไม่มีที่มีบวกพายอนไม่มีที่ตัวบวกมันพาไปรวมมันที่เดียวเลยแล้วมึงก็เซ็ตอุ้ยตัวอะไรอะเท่ว่ะดูครับดู 10% เท่านั้นเอ้ยผมลืมเอาหินออกมาเลยอย่าบอกนะว่าหินน่ะผมเตรียมมาแค่นี้มันได้แค่3บวกเองเหรอ มึงก็ทำเกินไปเพื่อนใจดีกับกูบ้างก็ได้ผมจะมาขึ้นชิ้นน้องๆก่อนแล้วกันนะครับผมขึ้นบวก7ไปครับ ไปครับ มาแล้ว1รองเท้าครับผม combo set ติดแดงด้วย ไปครับ เฟล2รอบติดผมว่าขึ้นนี้ได้นะ10ไปน้อง10ไปน้อง โอ้ตึงว่ะแล้วต้องบวก10ทั้งตัวเหรอ10ไปน้อง เฮียกล้ามคอกูตึงเลยตอนนี้กล้ามคอผมแม่งตึงเลยเว้ยกระพือเลยตอนนี้พูดจริง พูดจริงคือแบบกูโดนแล้วกูโดนแล้วไป อีกหนึ่ง เอ็มแท็กสองไปอีกหนึ่งโว้วมาสีฟ้าก็คุ้มกล้ามคอผมเริ่มกระพือแล้วตอนนี้มันไม่ได้มาเล่นๆว่ะมันเอาจริงผมบอกเลยมันเอาจริงครับไอ้บวก10นี่ของจริงของจริงมันหลังจากบวก10หรอคำเฮียยังหลอกหลอนในหัวผมอยู่ตลอดเวลาเลยไป7โอเครู้เรื่องไปไม่พอละสโตมาร้านไดมอนด์ก่อนเลยโอ้โหยังไม่รี <laughs> เอ้ยอันเก่ายังไม่รีก่ะพี่ชายเดี๋ยวนะเพิ่งเติมจะหมดอีกแล้วเหรอ 4,000 นี่ 3,000 บาทเลยนะเว้ย 3,000 บาทเลยนะเว้ยเพื่อน ได้10คลิกครับแต่อย่าพึ่งเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ก่อน อุ้ยลดด้วย อุ้ย7แล้วโอ้ลืมใส่ blessing เอามันใส่ blessing ไม่ได้แย่แล้ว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 ผมว่าเราอย่าไปเปลืองกับไออันดับแรกๆเลย เราใส่ blessing แม่งให้หมดก่อนเลย ไป ตึงๆไปครับ ตึงๆไปครับ กลัวแล้วผู้กลัวแล้ว อายาลังกา ตึงเลยกูเจอพันนี้กูเจ็บไปหมดแล้วเอาบวก10อันนี้ก่อนเอาบวก10อันนี้ก่อนทีละอัน10ครั้งพร้อมนะครับ ปิดจ็อบไปน้อง ปิดจ็อบไปน้อง โอ้โหชื่อตึงจริงปิดจ็อบไปน้อง น้องอยากได้ เออ ไอ้ยะแล้วเดี๋ยวนะจนกว่าจะบวก12มึงตกบวก9ให้กูได้อีกเหรอมึงจะตกบวก9ให้กูอีกเหรอเพื่อนมันใจร้ายเกินไปเชื่อกูเถอะมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ โอเค7ทำอย่างนี้ไม่ได้เพื่อนมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ โอเค โอเคอันนี้ร้านอีกร้านนึงประดับแล้วไม่บอกเมื่อกี้ซื้อเครื่องป้องกันไปแล้ว ต่อ โอ้ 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 ไอ โอ้ย แม่งเอ้ยไม่น่าเลยกูเอา 10ทั้งตัว เข้าใจดีตอนนี้มึงเข้าใจไหมมึงกำลังทำอะไรอยู่ฟุกเข้าใจเสมอเข้าใจเสมอจดแต่ไม่จำมาแล้ว9วัดดวงแม่งเลยไหมสักทีขึ้น10ไปเลยไหม ไป สวยไหลยาว นั่นสิวะมันต้องแบบนั้นสิวะมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นสิวะ มาครับผมต่อเนื่องเลยละกันตอนแรกผมก็กะว่าจะซัดให้เยอะกว่านี้นะแต่เป้าหมายเรา10ไว้ก่อนดีกว่างั้นดันในพวกนี้เข้ามาเผื่อคลิปหน้าเรามีตังเติมพอเราก็จะมาขึ้นบวก10ทั้งตัวให้ได้ให้จงได้นะครับผมมางั้นก็ซื้อจากร้านละกันเอาซัก200ลูกไปก่อนมา200ลูก เฮ้ย8ไปดิ เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย600แบบไม่คุ้มมะเนี่ย600 120ลูกเรามาดูที่ RO Shop แล้วถ้าเราต้องการ120ลูกสมมติเราซื้อแบบนี้นะเป็น120ลูกเราต้องใช้ 1,200 ซึ่ง 1,200 ถ้าเราเติม เหมียวมากดโอ้แอบคุ้มแอบคุ้มอยู่แต่ถ้าเติมกับร้านก็ถูกลงอีกนิดนึงก็แอบคุ้มอยู่ครับถ้าจะเอามาตีบวกโอเคต่อครับผม โอ้มันต้องแบบนี้ดิวะ ทำไมตอนแรกมันไม่ไหลลื่นแบบนี้วะมันทำให้ใจผมเสียนะเว้ย เสียแล้วล่ะ ไอ้ยา โอ้ยเสียแล้วล่ะมันต้องสุดอะเนาะมันหยุดไม่อยู่อยู่แล้วอะมันต้องสุดมันหยุดไม่อยู่ ลุยครับเอามาอีก150ลูกปะ มาอีก150ลูกแล้วก็ขอยาต หวดเลย ไอ้ยาหวดเลย ไอ้ยา บวก8เบอร์แล้ว เฮ้ยล่วง กลัวนะ โอ้ยแย่ 10% โอ้แม่งเอ้ยแม่งไม่ได้อะไรกลับมาเลยก้าวไปน้อง เฮ้ยผมลืมเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ไอ้ เฮ้ยไปอีก150ลูกไป โอ้ยผมท้อว่ะคลิปนี้ ก็แค่นั้น เสียววะเสียวจริงไปต่อ ต่อเนื่อง หมดสรุปว่าผมเติมมาหมดวันเดียวมันก็สุดไปเลย88ก้อนปะ สุดไป ได้2คลิกครับ ไม่เหลืออะไรให้เจ้าแล้ว สูตรบนล่างซ้ายขวาใช้ได้อยู่เพราะว่า ซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนล่าง ซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบน ไปครับ นี่ขนาดโค้ดนะ กูใกล้บ้า โอเคผมว่าวันนี้ผมคงไม่นอนแล้วล่ะไม่มีอะไรจะให้แล้วครับ นะเหลือมิวเบอร์รี่อยู่แค่หนึ่งอ่ะ เอาเป็นว่านะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะครับผมและถ้าอยากจะให้ใครยิ้มนะครับหรือเห็นเพื่อนคุณกำลังแบบโศกกำลังเศร้าไม่รู้จะเอาอะไรไปให้ความสุขความเฮฮาให้รอยยิ้มก็ส่งคลิปผมมาให้ดูได้รับรองหาแน่นอนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ